สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้เลยคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมแท้คุณลูกค้าขาผ้าไหมทอเครื่องผ้าฝ้ายนะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าฝ้ายทอเครื่องมีหมดทุกรูปแบบเลยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ จะนำผ้าที่คุณลูกค้ามีอยู่ หรือว่านะคะจะเลือกใช้นะคะผ้านะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะจะส่งนะคะ คุณลูกค้าขาให้กับคุณแม่สมปองนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะจะนำไปสวมใส่นะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สั่งตัดชุดไทย วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาจะแวะมาที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่ในเมืองค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หรือว่านะคะคุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองอยู่แล้วเนาะชอบแบบ pattern นะคะ รูปแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทย เดี๋ยวนุ่มนะคะจะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมนะคะ คุณลูกค้าสแกนที่ QR code ค่ะ สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยคุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านก็จะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมรวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าดูเข้าชมนะคะ รีวิวสินค้านะคะ ที่มีมากกว่า 10,000 รีวิวตอนนี้ค่ะ ในวันนี้คุณลูกค้าขามีมากกว่า 10,000 รีวิว คุณลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลย คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าผ้าไทยนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้านะคะที่คุณลูกค้านะคะนำมาให้ทางร้านของเรานะคะ ออกแบบดีไซน์ตัดให้คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าซื้อผ้ามาไว้แล้วใช่ไหมเต็มตู้เลยใช่ไหมส่งมานะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นผ้าไหมแท้ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าไหมแท้ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อมาเนาะเป็นชุดเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเทให้ดูก่อน สวยค่ะ คุณลูกค้าสามารถส่งผ้ามาให้ทางร้านตัดให้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะอันนี้จะเป็นผ้าชุดเลย เป็นผ้าชุดเนาะเป็นผ้าตัดชุดใช่ไหมทางร้านนะคะ ก็ตัดให้ออกมาให้แบบสวยงามพรีเมียมแบบนี้เลย คุณลูกค้าขาเลือกแบบเสื้อได้ตามใจชอบ เลือกแบบเสื้อได้ตามใจชอบ คุณลูกค้าชอบเสื้อรูปแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปแล้วก็สั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าขาจะส่งผ้ามาให้ทางร้านตัดให้นะคะ หรือว่านะคะ คุณลูกค้าจะเลือกผ้าที่ร้านแล้วสั่งตัดก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าขา 0890416008 ค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆนะรอคุณลูกค้าอยู่นะ คุณลูกค้าจ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวยเนาะนี่ค่ะคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งรูปแบบเนาะเป็นงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไหมเซตนี้สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่สมปองนะ ยินดีนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะ ถ้าชอบถูกใจนะ เดี๋ยวเราสั่งตัดเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาสั่งตัดเพิ่มเติมกันนะคะ ในรูปแบบของผ้าถุงวันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอทั้งหมดนะ คุณแม่บอกว่าเผื่ออ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงก็สามารถขยับตะขอได้เองนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ รอบเอว 32 นิ้วค่ะ ความยาวของผ้าถุงทุกผืนเลย คุณลูกค้าขาตัดแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณแม่บอกว่าใส่แบบนี้แหละสบาย เพราะว่าอะไรบางครั้งบางทีเนาะเราอ้วนขึ้นผอมลง เราก็สามารถขยับตะขอได้เลยรวมไปถึงนะคะ เสียดายผ้าเนาะคุณลูกค้าขาไม่ต้องไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จใช่ไหม ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะแล้วแต่คุณลูกค้าชอบ อยากตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จก็ยินดีคุณลูกค้าขาตัดได้เลยค่ะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะตัดเหมือนคุณแม่สมปองเนาะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขออย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าเริ่มต้นที่รอบเอวมาให้ทางร้านก่อนนะ คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คะนะคะอย่างคุณแม่นะคะ รอบเอว 32 ค่ะนะคะแล้วก็ความยาวของผ้าถุงเนี่ยอยู่ที่ 35 คุณลูกค้าขาสวยมากนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้ เช่นเดียวกันมีผ้าเยอะแยะมากมาย ส่งมาให้ที่ร้านเราตัดนะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยอันนี้เป็นผ้าตัดชุดนะคะ ที่คุณแม่สั่งซื้อมานะ ก็มาให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้าขาเหมือนที่นุ่มเคยบอกไว้บอกว่าที่ร้านนะคะ สามารถนะคะส่งผ้ามาให้ทางร้านตัดให้นะคะ คุณลูกค้านะ ทางร้านก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะอันนี้เป็นไหมแท้ คือตัดออกมาไม่มีปัญหาคุณลูกค้าขาแต่วันนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ซื้อผ้ามาเนาะซื้อผ้ามานะคะ คุณลูกค้าขาอันนี้ค่ะคุณลูกค้าก็ซื้อผ้าคุณแม่ซื้อผ้ามานะ คุณแม่สมปองนะคะ ก็ไปเลือกซื้อผ้ามาใช่ไหมรุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาตัดได้นะ แล้วรูปแบบ pattern คือสวยงามมากๆ แต่คุณลูกค้าจ๋าผ้ารุ่นนี้มันจะเป็นแบบว่าที่คุณแม่ซื้อมาเนาะมันจะเป็นผสมพลาสติกเยอะสักหน่อยนึงเวลาเราอัดผ้ากาวผ้าจะหดคุณลูกค้าขาเวลาอัดผ้ากาวเนี่ยผ้าจะหดเนาะดังนั้นค่ะเวลารีดนะ เวลานำไปใช้งานคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ารีดเฉพาะตรงผ้าฝ้ายที่เพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะเริ่ม รีดเฉพาะตรงผ้าฝ้ายนะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือสีขาวของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ที่แต่งขอบแต่งคอนะคะ แต่งขอบแขนนะ แต่งคอเพิ่มเติมแบบนี้รีดเฉพาะตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าในตัวเนื้อผ้าแบบนี้ไม่ต้องรีดนะ หรือว่าถ้าจะรีดจริง ๆ ใช้ไฟอ่อนๆ ใช้แค่ไฟอ่อนๆนะ เพราะว่าผ้าหดค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าผ้าหดนะ อันนี้คือผ้าที่คุณลูกค้าช็อปมา คุณลูกค้าซื้อมาแล้วมาให้ทางร้านตัดให้นะคะ ทางร้านก็ขออนุญาตแจ้งตามนี้เลย เพราะว่านะคะช่างนะเอาไปเพราะว่าของเราน่ะต้องรีด ต้องรีดก่อนรีดผ้าก่อน แล้วก็อัดผ้ากาว จากนั้นถึงจะลง pattern ได้คุณลูกค้าคะช่างบอกเลยว่าผ้ารุ่นนี้ผ้าหดนะคุณลูกค้าคะดังนั้นค่ะ ถ้าคุณลูกค้านำไปสวมไปใส่นะนำไปสวมไปใส่เพิ่มเติมคุณแม่จ๋าคุณแม่รีดไฟอ่อนๆพอนะ คุณแม่รีดไฟอ่อนๆห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดไม่งั้นผ้ามันก็จะหด มันก็จะแบบไซส์มันก็จะลงลงลงไปอีกนะ คุณลูกค้าจ๋ายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อผ้ามาสั่งซื้อมาให้ทางร้านตัดให้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าซื้อเป็นผ้าฝ้ายเนาะผ้าฝ้ายทอมือ ไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายทอมือ2ตะกอผ้าฝ้ายทอมือ4ตะกอเราก็ตัดได้ หรือว่านะคะจะเป็นผ้าไทยลายราชวัตรนะคะ ผ้าไหมขอเป็นผ้าไหมแท้เนาะคุณลูกค้าขาไหมแท้ไหมทอเครื่องเราก็ตัดได้คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆแล้วกันเนาะแต่ทางร้านก็จะแจ้งแบบนี้แหละ เพราะว่าเราจะรู้ว่าผ้าหดหรือไม่หดตอนที่เราไปอัดผ้ากาวนี่แหละคุณลูกค้าคะทางร้านก็จะแจ้งให้กับคุณลูกค้าทราบด้วยนะคะ คุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ งานแบบ pattern สวยมาก งานแบบ pattern สวยมากดูสิเห็นไหม ดูตรงคอสวยงามมากๆคุณลูกค้าขาเห็นไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางาน pattern ผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะมีหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะมีหลากหลายรูปแบบมากๆนะคะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่สมปองนะคะเนาะนำผ้ามาตัดนะคะนำผ้ามาตัดนะให้ไปรับนะคะมาเที่ยวร้อยเอ็ดพอดีเนาะมาเที่ยวร้อยเอ็ดพอดีนะคะให้ไปรับที่โรงแรมเนาะมาช็อปที่หน้าร้านเลยนะคะคุณลูกค้านะมาเลือกผ้าแล้วช็อปนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะเสื้อสูทเสื้อผ้าขาวม้าเนาะเสื้อสูทผ้าขาวม้ารวมไปถึงนะคะก็มาช็อปผ้านะคะที่ร้านแล้วสั่งตัดเพิ่มเติมด้วยขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าสวยเนาะทรงนี้สวยค่ะคุณแม่จ๋าคุณแม่ใส่ได้เลยใส่สบายค่ะใส่ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้เหมือนที่นุ่มบอกไว้นะคะก็รีดไฟอ่อนๆรีดไฟอ่อนๆแค่นั้นแหละคุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะคะที่นะคะรูปแบบ pattern นะคะตัวต่อไปเนาะว่าเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ ต่อไปนะคะคุณลูกค้าขาโอเคนะคะอันนี้นะคะคุณแม่นะคะไปเที่ยวเวียงจันทร์นะคุณลูกค้าขาประเทศลาวเนาะสั่งไปช้อปปิ้งผ้ามาใช่ไหมนี่เลยคุณลูกค้าขาซึ่งคุณลูกค้าอีกหลายท่านนะซึ่งมีคุณลูกค้าอีกหลายท่านนะคะที่ไปช้อปปิ้งนะคะที่นะคะที่เวียงจันทร์เนาะที่เวียงจันทร์คุณลูกค้าขาประเทศลาวเนาะช้อปปิ้งผ้ามาใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถนำผ้ามาให้ที่ร้านเราตัดได้นะแต่ขอบอกว่าผ้าหดสักหน่อยนะคุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้จะหดอยู่นะคุณลูกค้าขาจะหดสักหน่อยนึงอยู่นะคะคุณลูกค้านะเวลารีดนะคุณลูกค้าใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะเวลารีดคุณลูกค้าใช้ไฟอ่อนนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าคุณลูกค้านะได้ไปช้อปปิ้งผ้ามาเยอะเลยคุณลูกค้าขาแต่ไม่มีที่ตัดมาให้ทางร้านของเราตัดนะคะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอันนี้คุณแม่ก็ไปซื้อมาเป็นผ้าเป็นชุดแบบนี้เนาะทางร้านก็ตัดให้ยินดีค่ะคุณลูกค้าขาเพราะว่านะคะเขาจะมีผ้าพื้นมาให้แล้วก็ผ้าที่สำหรับตัดผ้าถุงแล้วก็ผ้าสำหรับที่ทำสบายแบบนี้เราสามารถมาแต่งตรงเสื้อได้ด้วยคุณลูกค้าขาเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำเป็นสบายก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่เนาะดังนั้นค่ะทางร้านนะคะก็เลยนำมาต่อนะคะคุณลูกค้าขาต่อตรงเป็นตรงชายเสื้อตรงนี้ยินดีค่ะทำได้แน่นอนคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา 0890416008 จะนำผ้ามาเองหรือว่านะคะจะมาเลือกช็อปผ้าที่ร้านยินดีค่ะคุณลูกค้าขาแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยนะคะนี่เลยเห็นไหมรูปแบบของผ้าถุงเราก็สามารถตัดแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขาตัดแบบตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเพราะว่าอะไรคะคุณลูกค้าสามารถขยับตะขอได้เองไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงคุณลูกค้าขาขยับตะขอคืออะไรขยับตัวขอตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะตัวรับด้านในแล้วก็ตัวรับด้านนอกแบบนี้คุณลูกค้าสามารถขยับได้เลยคุณลูกค้าสามารถขยับได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอันนี้รอบเอว32ค่ะความยาวของผ้าถุงอยู่ที่35นิ้วถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเนาะใส่แบบนี้อยู่แล้วเนาะอยากใส่อยากตัดใช่ไหมมีผ้าอยู่คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะสามารถส่งผ้ามาให้ที่ร้านเราตัดให้ได้เลยคุณลูกค้าคะรูปแบบนะคะงานตัดนะคะราคาค่าตัดอยู่ที่รูปแบบของเสื้อด้วยนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆแต่ถ้าเป็นผ้าถุงแบบนี้ค่าตัดอยู่ที่800บาทค่ะ ค่าตัดผ้าถุงอยู่ที่ 800 บาทนะคะ คุณลูกค้าสามารถส่งผ้ามาให้ทางร้านของเราตัดให้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าทอมือผ้าทอเครื่องส่งมาได้เลย คุณลูกค้าขายินดีนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ชอบรูปแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกนะคะ เลือกชมเลือกช็อปได้เลยเพราะว่าเรามีรูปเยอะมากๆนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ รีวิวสินค้านะคะ ที่คุณลูกค้านะคะ ได้เข้าไปดูเข้าไปชมเนาะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะ คุณแม่นะคะช็อปนะคะ เสื้อผ้าไทยสวยๆช็อปเสื้อผ้าไทยสวยๆผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าฝ้ายทอมือตัวนี้ 1,900 บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะ 1,900 บาท สวยแล้วก็นุ่มละมุนมากๆนะคะ วันนี้คุณแม่ก็เลือกใช้นะคะ เป็นผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ ผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่โกอินเตอร์นะ คุณลูกค้าคะไปสวมใส่นะคะ อยู่ที่อเมริกาด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะคุณแม่จะใส่แบบนี้แหละเนาะใส่แบบนี้แหละใส่เข้าวัดนะ <laughs> ใส่ไปวัดนะคะอยู่ที่อเมริกาคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่าผ้าพร้อมค่าถุง ค่าผ้าพร้อมค่าตัดเนาะต้องบอกอย่างนี้ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 1,290 บาท เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะ คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสั่งตะกอ เป็นผ้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขารวมไปถึงคุณแม่ก็สั่งตัดด้วยเนาะด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ซึ่งสามารถนะคะ ขยับตะขอได้เลยคุณลูกค้าคะไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็สามารถขยับตะขอได้เช่นเดียวกัน เหมือนผืนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้คุณลูกค้าคะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็สามารถขยับตะขอได้เองนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ดี ใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ มีผ้าเต็มตู้เลยใช่ไหมมีผ้าเยอะแยะเต็มตู้เลยส่งมาให้ที่ร้านตัดได้นะคะ คุณลูกค้าขายินดีค่ะ ถ้าชอบงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทย ร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ยินดีนะคะ คุณลูกค้าขาตัดให้นะคะ ตัดให้คุณลูกค้าได้ใส่นะ มีผ้าเยอะเลยใช่ไหมหาที่ตัดอยู่ใช่ไหม <laughs> ได้ดูได้ชมคลิปนี้พอดีนะคะ สามารถส่งมาได้เลยคุณลูกค้าคะจะตัดเสื้อ ตัดผ้าถุงตัดกระโปรง คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าคะไม่มีแอปพลิเคชันไลน์ไม่เป็นไรนะ โทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะ ที่นะคะได้เนาะนำเสนอนะคะ รูปแบบผ้าไทยนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วทำให้แบบว่าเนาะรู้สึกแบบอยากสวมใส่ผ้าไทยนะคะขณะอยู่เมืองนอกเนาะอยู่อเมริกานะคะ ก็ยังแบบคิดถึงนะยังนึกถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยได้ดูได้ชมตลอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่สมปองมากๆเลยนะคะ บอกว่าได้รับดูรับชมนะคะ ตลอดเลยนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวนุ่มส่งให้นะ
ใช่สวัสดีครับ
เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวนุ่มส่งให้นะคะ วันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะ
นี่ครับพี่
สวยไหมอันนี้เสื้อสูทค่ะ อันนี้เป็นเสื้อสูทผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายทอมือค่ะ เสื้อสูทผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายทอมือสวยมากๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ 1,990 บาท ตัวนี้ 1,990 บาท
สีเขียวสีเหลืองครับ
มีหลายไซส์ด้วยนะ
ที่ธนาคาร 990 บาท
โอเค
โอ้โหช่างแขน ผ้าซิ่วแดงโอเค
เดี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้ค่ะเสื้อสูทสวยๆอีกหนึ่งตัวคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ Go to America เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขายินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ยินดีค่ะคุณลูกค้าขามีหลากหลายรูปแบบหลากหลายคอลเลกชันมากๆนะคะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะวันนี้จัดส่งทั้งหมดนี้เลยนะคะให้กับคุณแม่สมปองเนาะตอนนี้นะคะคุณแม่สมปองนะคะอยู่พัทยาค่ะเดี๋ยวต้องส่งเนาะเดี๋ยวส่งไปให้ก่อนแล้วคุณแม่ก็เนาะใส่
มาที่รอ
กระเป๋าเนาะกระเป๋าแล้วก็เดินทางไปเลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะเพราะว่าถ้าจัดส่งนะคะจากประเทศไทยนะคะไปอเมริกานะคะค่าจัดส่งกิโลกรัมละ 1,000 บาทเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะคะจัดส่งขนส่งไปรษณีย์ไทยซึ่งทางร้านของเราก็จัดส่งได้นะคะถ้าคุณลูกค้านะคะตอนนี้อยู่ที่อเมริกาแล้วสนใจสั่งตัดนะคะอยากเลือกผ้าแล้วสั่งตัดนะยินดีค่ะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะแต่ค่าจัดส่งนะคะก็
อุ๊ยผมเคยไปเรียนตอน ครับ ร้านไปรษณีย์อะไรเนาะลืม
กิโลกรัมละเริ่มต้นเนาะ 1,000 บาทคุณลูกค้าขาที่ทางร้านของเราจัดส่งให้ลูกค้าประจำอยู่แล้วเนาะคุณลูกค้าค่ะข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะวันนี้ทั้งหมดนี้เลยคุณลูกค้าขาเตรียมนะคะเตรียมแพ็คจัดส่งให้แล้วนะคุณแม่จ๋า
โอเคไม่เป็นไร ครับเดี๋ยวส่งให้หมดเลยนะ 990 บาท ฝากคอมเมนต์ขอของขวัญ เนี่ย ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะ
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆ ขอบพระคุณคุณแม่สมปองมากๆนะคะที่นะคะให้นะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราดูแลชุดไทยรอบนี้คุณลูกค้าขาบอกว่ามีงานสำคัญด้วยเนาะมีงานแต่งด้วยจะสวมใส่นะคะไปงานแต่งรวมไปถึงนะคะจะไปทำบุญเนาะคุณแม่ชอบทำบุญมากๆนะคะก็จะสวมใส่เข้าวัดทำบุญด้วยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะอย่าลืมกดติดตามกด
ดูบ่อยไหม โอ้ยขอบพระคุณมาก
Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะมีรีวิวสินค้าผ้าไทยเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นนะคะพี่ๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะรวมไปถึงนะคะพี่ๆนะคะที่อยู่ต่างประเทศด้วยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะร้านของเรานะคะจัดส่งได้ทั่วโลกเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรอยู่ประเทศอะไรนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะ